สวัสดีชาวมายาทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ เราก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้จากกันไปไหนนะครับ แต่ที่ไม่ได้ทำมาก็เนื่องจากต้องทำงานเนาะ อันนี้ก็ว่างไม่ใช่ว่างสิเลิกงานแล้วก็เลยมา จัดรายการเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับวันนี้มันมีสาระที่ต้องมาพูดกันนิดหน่อย นะครับ ก็เนื่องจากไร้สาระมาเยอะละ นะครับ ก็คือวันนี้นะครับจะมาพูดในหัวข้อแบตเตอรี่ลิเธียมตัว แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ที่อยู่ในสมาร์ทโฟนของ เราที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ในปัจจุบันเนี่ยถ้ามันมีความร้อนสูงมากเกินไปนะมันจะส่งผลเสีย ต่อตัวผู้ใช้แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เองเช่นไรนะครับ เราต้องมาเกริ่นกันก่อนนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับแบตเตอรี่ก็มีหลายความจุนะครับมีทั้ง ความจุที่น้อยมากอย่าง 900 มิลลิแอมป์ 400 มิลลิแอมป์นะครับ ถึง สูงถึง แบบสูงสุดเลยนะอยู่ที่ 40,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวทำไมที่ใช้น้อยๆจะถูกใช้ในไหนนะครับตั้งแต่ 400 จนถึง 1,000 นะครับ พวกนี้ระดับนี้จะถูกใช้ในพวกMP3 player แล้วก็พวก iPod พวก Smart Watch นะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะกินความจุน้อยกินพลังงานน้อยนะครับแล้วระหว่าง 1,000 ถึง ประมาณช่วง 3,000 ถึง 4,000 มิลลิแอมป์นะครับก็จะถูกใช้ในสมาร์ทโฟนนะครับแล้วตั้งแต่ 2,000 มิลลิแอมป์จนถึงระดับ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับก็จะถูกใช้ในแท็บเล็ตเป็นสัดส่วนมากนะครับแล้วช่วง 10,000 ถึง 20,000 หรือ 20,000 ตั้งแต่ 10,000 ถึง 40,000 ล่ะถูกใช้ในไหนนะครับ ระหว่าง 10,000 นะครับจริงๆมาเริ่มแต่ 2,600 มิลลิแอมป์จนถึง 20,000 ถึง 20,000 มิลลิแอมป์เนี่ยจะถูกใช้ในแบตสำรองหรือพวก power bank ที่มีขายอยู่ในท้องตลาดนะครับส่วน 20,000 ถึง 40,000 จะถูกใช้ในพวกแบตเตอรี่ power bank ที่ใช้สำหรับการทำงานของโน้ตบุ๊กนะครับก็คือเป็นเหมือนแบตเตอรี่เคลื่อนที่เหมือนแบบโน้ตบุ๊ก พลังงานมันก็ถูกใช้เหมือนสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับก็จะมี power bank พวกเนี้ยมาทดแทนเพื่อที่จะ เสริมเหมือนบางคนออกไป ในดงในป่าอย่างนี้นะครับไม่มีไฟฟ้าใช้ก็ใช้แบตเตอรี่ power bank พวกนี้ได้นะครับก็จะประทังอยู่ได้ประมาณ 1-2 ครั้งในการใช้แบตเพราะว่าโน้ตบุ๊กนะครับก็จะมีแบ่งเป็น4เซลล์6เซลล์อย่างนี้นะครับก็แต่ละเซลล์ก็จะมีความจุต่างกันนั่นเอง นะครับ สำหรับโน้ตบุ๊กที่ผมใช้อยู่อย่าง Dell Vostro ที่รีวิวไว้ในเพจนี่ก็เป็นแบตเตอรี่แบบ6เซลล์ 4,400 มิลลิแอมป์นะครับก็คือ มีทั้งในแบตเตอรี่นะมีทั้งหมด6เซลล์แล้วก็ใน1เซลล์มีความจุ 4,400 มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับโอเคเรามาต่อเรื่องของเรานะครับ จริงๆแบตลิเธียมไอออนนะครับก็จะถูกใช้ในโน้ตบุ๊ก แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนรวมถึงสมาร์ทวอชด้วยอย่างที่ กำลังเป็นเทรนด์ในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากอะไรถึงมันถึงถูกนิยมใช้มากนะครับ เนื่องจากมันมีน้ำหนักเบาและขนาดเล็ก แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างนานมากนะครับ แล้วก็โดยปัจจุบันเนี้ยคนเราอ่ะมักจะเสพติดสื่อสาร พวก Facebook Line YouTube หรือโซเชียลเป็นอย่างมากนะครับ จึงทำให้อุปกรณ์เหล่านี้มันต้องถูก recharge เขาเรียกไง คือถูกการชาร์จหรือเติมตลอดเวลานะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วนะครับ การชาร์จแบตที่ดี คือเราต้องหยุดเล่นและชาร์จไว้นะครับ แล้วก็จะมีพวกทิปที่ว่า เปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็จะชาร์จเร็วขึ้น อะไรก็เป็นเหมือน trick ของแต่ละคนไปนะครับ แล้วก็ในแต่ละแบรนด์นะครับ อย่าง Oppo ก็จะมี VOOC Rapid Charge นะครับที่ชาร์จได้ไวขึ้น แล้วก็อย่างของ Qualcomm ก็จะมีSuper Charge 2.0 อย่างนี้นะครับ พวกฟีเจอร์เหล่านี้มันก็จะมาช่วยเสริมในการชาร์จที่เร็วขึ้น แต่ฟีเจอร์พวกนี้มันก็จะทำให้แบตเตอรี่ของคุณมีความร้อนสูงขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอให้ดูนะครับ ว่าการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มันมีความร้อนอ่ะเมื่อมันมีความร้อนมันจะส่งผลอะไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอตัวนี้กันแล้วเรามาเข้าเรื่องต่อของ เดี๋ยวผมจะมาสรุปตรงวิดีโอส่วนนี้ให้ดูกันแล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอที่ทดสอบการทำงานของแบตเตอรี่กันเลยครับ
We all use lithium-ion batteries in our day-to-day lives, most commonly for things like powering mobile phones and laptop computers. But in the future, we're going to use them for a much greater range of different things. For example, we're already seeing lithium-ion battery-powered cars on the streets of London. However, as we move to more and more demanding applications, it's crucial that we understand how these batteries can operate safely. We've seen recently a number of high-profile incidents reported in the press associated with lithium-ion battery failure.
Quite a lot of heat is generated within these cells during failure, and the failure could spread to neighboring cells.
Thankfully, these events are extremely rare, so what we're trying to do here is understand using these experiments exactly how the failure begins and what the consequences of that failure are, and hopefully by understanding this mechanism of failure, we can begin to mitigate against the likelihood of these failures occurring.
Up until now, generally X-ray imaging was used for looking at batteries before and after failure. But because we had the ability to look at during failure, we decided to combine thermal imaging and high-frequency X-ray imaging to look at both what happens on the outside and what happens on the inside of these cells during thermal runaway. Thermal runaway is a process in which when at a critical temperature, the materials inside these batteries start to break down exothermically, so they generate a lot of heat while they break down. And when heat cannot escape as fast as it's being generated, this is a runaway reaction that cannot be stopped. We tried to simulate a range of abuse conditions, so from moderate temperatures up to I tried to simulate a fire. So in this case, the batteries were subject to about 250, between 250 and 300 degrees Celsius.
And so by looking at these cells during failure, we could potentially improve the safety of them, which when scaled up to thousands inside a module, can significantly improve the overall safety of the system.
So the key finding from this study is using X-ray radiation to study in situ how these batteries fail. And by identifying the failure mechanisms within cells like these, we can propose mechanisms to design safer battery packs for a range of different applications, including automotive powertrains.
โอเคครับ ก็จากการสังเกตของวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็ได้ผลสรุปมาที่ว่าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ตัวลิเธียมไอออนเนี่ยมันถูกชาร์จความร้อนเข้าไปนะครับ ซึ่งการชาร์จจริงๆอ่ะมันก็มีความร้อนสูงอยู่แล้ว อยู่ประมาณ 60-70 องศาเซลเซียสนะครับ แต่เนี่ยคือมันถูกเขาเรียกว่าการทดสอบที่ให้ได้มาตรฐานสูงขึ้น ก็จะถูกชาร์จเข้าไปความร้อนเข้าไปเพิ่มเป็น 250-300 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งปฏิกิริยาของตัวแบตเตอรี่กับความร้อนนะเมื่อความร้อนของในเซลล์แบตเตอรี่มีความสูงขึ้น แล้วก็ตัวความร้อนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะระบายออกมาได้ทันนะครับ โดยตัวเขาเรียกว่า มีศัพท์ก็คือ thermal runaway นะครับ ก็คือการทำงานแบบการความร้อนแบบสูงนะครับ การจึงทำให้ไอตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ระเบิดออกนะครับ ซึ่งการเกิดไอตัว thermal runaway เนี่ยคือการ มันเป็นการ เขาเรียกไงเป็นแบตเตอรี่ตัว ลิเธียมไอออนนะครับมีถูกเขาเรียกไงถูกพัฒนามาโดยที่ไม่มีตัวเสริมป้องกันนะครับที่ดีนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่มีการป้องกัน ภายในนะครับ จริงๆอ่ะพวกแบตเตอรี่ดีๆนะครับที่ถูกออกแบบและพัฒนามาด้วยดี ต้องทนความร้อนที่สูง1ถึง 1,000 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะแบตเตอรี่พวกนี้คือกำลังถูกพัฒนาโดยใช้พวกพลาสติก พวกไทเทเนียมพวกอะไรพวกนี้คือมันตอนนี้คือมนุษย์เราก็พยายามที่จะหาสิ่งทดแทนเพื่อมาทำเป็นแบตเตอรี่ สามารถชาร์จได้เร็วขึ้น ความร้อนน้อยลงอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งการทำในพัฒนาการพัฒนาช่วงต่อๆไปก็คือการ ลดปัญหาการระเบิดตัวของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งการ คือการจากสังเกตนะครับเซลล์ของลิเธียมไอออนคือก็จะเป็นแผ่นอลูมิเนียมหรือแผ่นเหล็กไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คือการซ้อน layer ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผนวกติดกัน แล้วก็เสริมความร้อนเข้าไปนะครับ อันนี้คือการเสริม layer เพื่อให้ตัวเซลล์แบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือการสร้างเซลล์เนาะ ในแบตเตอรี่ยุคหน้านะครับ อย่างที่มีหลาย ๆสำนักงานสำนักข่าวเดี๋ยวมาคือทำจากพวกพลาสติก คือมีแค่ชิ้นชิ้นเดียวบางๆ อันนี้คือแบตเตอรี่ งอได้บิดได้อะไรอย่างนี้เหมือนหน้าจอ OLED ที่ถูกขายกันอย่าง เกลื่อนตลาดในปัจจุบันเหมือนพวก Samsung Galaxy S6 Edge พวกนี้นะครับก็ทำหน้าจอ Curve เป็นจอ OLED นะครับ ก็เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับสำหรับแบตเตอรี่ในยุคหน้าจะมี ความปลอดภัยมากขึ้นไหมมีความจุที่สูงขึ้นไหมนะครับ ก็อันนี้คือข้อมูลข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเว็บข้อมูลดีๆอย่าง Droidsans นะครับ แล้วก็ที่มาของข้อมูลข่าวอย่างนี้จาก Android Authority นะครับ แล้วก็ คลิปจากทาง UCL ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้พวกผมแล้วก็ทีมงานของมายาไอทีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ ด้านล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรา ทำวิดีโออย่างนี้ต่อไปนะครับ ก็ขออภัยด้วยที่หายไปนานเนาะ เราก็จะกลับมาเรื่อยๆนะครับ เร็วๆนี้ ไม่เร็วๆนี้เราทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงาน VIT ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกัน คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ